สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
ที่มาของระบบ VTEC เรื่องของปุ่มวิเศษ เสียงหัวเราะแสดงความยินดี และเสียงเปิดแชมเปญฉลองความสำเร็จ ทว่าไม่มีเสียงใดสามารถกลบเสียงตอกย้ำอยู่ในสมองของนากามุระได้ตลอดเวลา มันได้ผลจริงๆ นับเป็นปีๆที่โยชิโอะ นากามุระ หัวหน้าวิศวกรฟอร์มูล่าวัน คิดวนเวียนไปอยู่ในสมองของเขาว่า ทำอย่างไรจึงจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ให้ไม่มากกว่าเดิมที่เป็นอยู่ และทำอย่างไรให้เครื่องยนต์สามารถยืดอายุการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆได้ อย่างเช่น อวัยวะต่างๆในร่างกายมนุษย์ สามารถปรับเปลี่ยนตนเองได้อย่างมหัศจรรย์ เมื่อร่างกายตกอยู่ในสภาวะตึงเครียดหรือตกใจสุดขีด มันจะปล่อยฮอร์โมน ซึ่งเป็นพลังงานแฝงในตัวมนุษย์ เมื่อยามที่ตื่นเต้นหรือตกใจสุดขีด พลังแฝงนี้จะถูกนำมาใช้โดยไม่รู้ตัว ทำให้มนุษย์ทำสิ่งที่เหลือเชื่อได้ แต่รถยนต์นั้นทำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีชีวิต ทำอย่างไรเขาจึงจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่คล้ายกับจักรกลสมบูรณ์ และจะทำอย่างไรให้เครื่องยนต์สามารถปรับตัวเองได้ ทำอย่างไรให้เครื่องยนต์สามารถดูดซับพลังงานได้มากขึ้น เพื่อที่จะทำงานได้หนักขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นภายใต้แรงกดดัน และเขาจึงสามารถสร้างพลังงานแฝงในตัวเครื่องยนต์ได้ ณ กรุงเม็กซิโกซิตี้ ปีพุทธศักราช 2508 สนามสุดท้ายในรอบปีของการแข่งฟอร์มูล่าวันของทุกคน ในการแข่งขันนัดนี้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนกับเป็นการบันดาลของเทพพยากรณ์รวมถึงริซซี่จินเทอร์ นักแข่งร่างเล็กชาวแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเตรียมพร้อมอยู่ในรถสีขาวของเขา จินเทอร์เริ่มสตาร์ทในตำแหน่งที่ 2 และเขากำลังใช้ความรวดเร็วเต็มที่บนสนามแข่ง ได้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ แรงผลักดันให้เขาทะยานนำคู่แข่งไปอย่างเหลือเชื่อ จินเทอร์เล่าว่า ผู้คนรอบสนามต่างส่งเสียงร้องเชียร์กันอย่างสนั่นหวั่นไหว นากามุระได้ติดตั้งปุ่มวิเศษไว้ที่หน้าปัดรถยนต์ที่ผมขับ ทุกครั้งที่ผมกดมัน ผมจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของเครื่องยนต์ ที่ระเบิดพลังออกมาอย่างถึงที่สุด ผมก็เลยกดปุ่มนี้ทุกครั้งที่ผมต้องการ จนกระทั่งผมเห็นธงตาหมากรุกโบกสะบัดอยู่ตรงหน้า และนั่นคือครั้งแรกที่เราได้รับชัยชนะในการแข่งฟอร์มูล่าวันด้วยอุปกรณ์อัจฉริยะนี้ นากามุระได้ทำในสิ่งซึ่งมากกว่าการช่วยฮอนด้าเป็นแชมป์ฟอร์มูล่าวันครั้งแรก แต่เขากลับกลายเป็นผู้คิดค้นระบบง่ายๆ จากความซับซ้อนของเทคโนโลยี ที่ถึงแม้ว่าวิศวกรทั่วไป ที่มีความฝันที่จะสร้างปุ่มวิเศษแบบนี้มาเป็นเวลาช้านานแล้ว แต่ไม่เคยมีสิ่งไหนมีศักยภาพเพียงพอที่จะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และเกิดขึ้นได้ยิ่งขึ้นไปกว่าการแข่งฟอร์มูล่าวันที่เม็กซิโกครั้งนั้น หลังจากนั้นอีก 30 ปี วิศวกรฟอร์มูล่าวันคนอื่นๆของ Honda ก็ได้ใช้เทคโนโลยีของปุ่มวิเศษนี้เพื่อการพัฒนาของรถยนต์บนสนามแข่ง มาเป็นเครื่องยนต์ของรถทั่วไป รู้จักกันในนาม VTEC
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่